สวัสดีค่ะนะคะ สวัสดีนะคะ แฟนเพจนะคะ เต็นท์รถบ้านน้องปายวันนี้นะคะ อยู่กับเซลล์มะนาวนะคะ แนะนำตัวนิดนึงเซลล์มะนาวนะคะ เป็นเซลล์ประจำเต็นท์รถบ้านน้องปายนะคะ ขายรถมานานมากแล้ว แล้วก็ถ้าใครอยากได้รถมือสองแนะนำให้มาหาเราที่เต็นท์รถบ้านน้องปาย รถบ้านน้องปายเนี่ยขายรถหลากหลายรุ่นหลากหลายยี่ห้อ และหลากหลายแบบว่า สีมากก็คือใครอยากได้รถรุ่นไหนคอมเมนต์มาหรือใครอยากให้นาวรีวิวรถอะไรคอมเมนต์มาได้เลยนะคะ แจ้งก่อนวันนี้นะคะเซลนาวจะมาไลฟ์คันแอะนาวจะมารีวิวคันนี้ให้ดูนะคะ เป็น Toyota Altis นะคะ เป็น All New Altis เลย เป็น Altis นะคะรถปี สองพันสิบ อ่า สองพันสิบแปด นะคะ รถปี สองพันสิบแปด คันนี้สวยมากสภาพดีมาก เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด อี เอส Sport เป็นตัวชุดแต่งนะคะ เดิมๆ แท้ๆ จากโรงงานเลยนะคะอ่ะ คันนี้นะคะ ข้อดีของคันนี้คือไมล์น้อย ไมล์ใช้งานวิ่งแค่ สองหมื่นห้าพัน กิโล เป็นรถที่สวยมาก ใครหา Altis นะคะ ปี สองพันสิบแปด นะคะโฉม สิบแปด สิบเก้า มาหาเราได้เลยนะ เรามีทั้งสีขาวและสีดำ นาวมารีวิวคันนี้ให้ดู ได้ไฟ daylight แล้วนะคะ ได้หน้านี้แล้วนะโฉม สิบแปด นะคะ คาดดำข้างล่างนะ สวยมาก มีสเกิร์ตนะคะ ไฟตัดหมอกครบนะคะ ทะเบียนก็สวยนะคะ และนะ ได้ลายล้อแม็กของตัว อี เอส Sport นะ อ่า ไฟเลี้ยวกระจกมองข้าง กระจกพับไฟฟ้าครบหมดแล้วนะคะ ใส่กันสาดมาให้นะคะ เรียบร้อยหมดนะคะ คือมือเปิดก็เป็นโครม มือเปิดตรงนี้ก็เป็นโครเมียมนะคะ คือเขาทำมาสวยมากนะคะ เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด นะคะ ได้สเกิร์ตรอบคันนะคะ แล้วก็ได้สปอยเลอร์นะคะ สปอยเลอร์ตรงนี้ก็จะมีไฟนะคะ เวลาเหยียบเบรกนะ ก็จะมีไฟเพิ่มความส่องสว่างตรงนี้ให้ด้วยนะคะ เป็นตัว อี เอส Sport นะคะตะกล้องแพนได้เลย แล้วก็มีกล้องด้วยนะคะ มีกล้องถอยให้ด้วยนะคะ เป็นตัวชุดแต่ง อี เอส Sport นะ นะคะ งานดีมากคันนี้นะ ใครหาอาทิตย์อยู่นะ มาหาเราได้เลย สวยงามตามท้องเรื่องสุดๆ คันนี้นะคะ อ่า เข้ามาชมภายในกันค่ะ นะคะ ภายในคันนี้นะคะก็จะมีพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันเชื่อมต่อบลูทูธได้แล้วนะคะ จอเดิมๆเลยนะ สวยมาก เป็นจอทัชสกรีนนะคะ เกียร์ออโต้นะคะ เกียร์ออโต้ สภาพดีค่ะ นะคะ อ่ะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวแจ้งราคาให้ราคาพิเศษกันไปเลยนะ อ่ะ เดี๋ยวให้ราคาพิเศษเลย คันนี้คือสวยงามจริงๆนะ ใครที่อยากได้ วันนี้นะคะ ราคามาทำโปร ตั้งหน้าร้านอยู่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ วันนี้นะคะ เซลนาวจะขายคันนี้นะคะ ในราคาแค่ หกแส นหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ฟรีดาวน์ฟรีประกัน ฟรีค่าโอน ฟรีทุกอย่างให้ลูกค้าถือเงินมาออกรถเพียงพันเดียวเท่านั้น ใครสนใจฝากชื่อฝากเบอร์โทรไว้ได้เลย และคันนี้นะคะ ตกผ่อนงวดละประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะอ่ะสำหรับวันนี้นะคะ ฝากไว้ด้วยนะ คันนี้นะคะอาทิตย์โทรหานาวกดลิงก์ไลน์นาวได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ